ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำ เดือน สิบสอง ปีชวด คนเกิดวันอาทิตย์ การงานราบรื่นเป็นพิเศษในวันนี้ แผนงานที่วางไว้จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ผู้ที่ขายอาหาร เครื่องดื่ม หรือเมล็ดพันธุ์ ต้นไม้ ผลไม้ จะมีความก้าวหน้าดีมาก มีชื่อเสียง หรือได้ติดต่องานกับต่างประเทศ บางคนจะได้เปิดสาขาเพิ่มในต่างจังหวัด หรือต่างประเทศอีกด้วย วันนี้คุณจะได้รับความเมตตา ช่วยเหลือทางด้านการเงินจากผู้ใหญ่เพศหญิงใจดี อาจจะเป็นแม่ หรือญาติผู้หญิงอาวุโส การเงินไม่ติดขัด และได้รับความไว้วางใจ ให้ดูแลทรัพย์สินหรือบัญชีเงินฝากที่สำคัญ คนค้าขายอาหาร ผักผลไม้ จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ค่ะ คนรัก คู่ครอง ความรักแน่นแฟ้น นอกจากจะเป็นคนรักแล้ว คุณทั้งคู่ยังเหมือนเพื่อนสนิทที่รู้ใจ มีความเข้าใจและช่วยเหลือกันในด้านต่างๆเป็นอย่างดี ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ได้พบกับมิตรใหม่ อาจได้สานสัมพันธ์ เป็นคนรักที่ดีในอนาคต หรือเป็นมิตรแท้ในยามยาก โดยปราศจากความคิดเรื่องชู้สาวก็เป็นได้ สีมงคล สีเขียว เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพยกย่อง เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความคล่องตัวทางการเงิน โชคลาภจากการเสี่ยง และมรดก เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันจันทร์ คุณเริ่มจับทิศทางในการทำงานได้ รู้ทางหนีทีไล่ และฉลาดเฉลียวที่จะเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆได้ วันนี้มีการยกระดับทางการงานขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บางคนจะได้รับหน้าที่รับผิดชอบที่สำคัญมากขึ้น ได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีเกณฑ์ได้ขยายกิจการ การเงินของคุณคล่องมือดีมาก มีเงินเข้ามาตลอด ยิ่งหากคุณทำอาชีพที่ต้องเดินทาง หรือใช้ความคิดสร้างสรรค์ จะยิ่งทำเงินให้คุณเพิ่มขึ้นอีก คุณยังกระตือรือร้นในการหารายได้เสริมทางอื่นอีกด้วย ทำให้มีรายได้มากกว่าเดิม โชคด้านความรักของคุณโดดเด่นมาก คู่รักที่เคยมีปัญหาหรือแยกกันอยู่ จะได้กลับมาคืนดีกัน และอยู่ด้วยกันอย่างเข้าใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักแบบไม่คาดฝัน เป็นการพบกันแบบแปลกๆ เหมือนพระเอกนางเอกพบรักกันในละครประมาณนั้นเลยค่ะ สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมความรัก ความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมอำนาจ วาสนาบารมี มีคนเคารพยำเกรง เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกา และ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา คนเกิดวันอังคาร คุณช่ำชองและเชี่ยวชาญทั้งรุกและรับ จึงได้รับความไว้วางใจในการทำงานของหัวหน้างาน และด้วยความใจนักเลงและสู้ไม่ถอย จึงทำให้คุณประสบความสำเร็จในงานที่ทำอยู่ทุกด้าน โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ จะสร้างชื่อเสียงและความก้าวหน้าให้แก่คุณมากเป็นพิเศษ เงินจะหาง่ายกว่าทุกวัน หากคุณขยันก็จะยิ่งทำเงินได้มาก งานรับจ้างทั่วไปจะได้รับค่าแรงสูงขึ้น ส่วนงานที่เกี่ยวกับการเงินจะดำเนินไปอย่างราบรื่น และสร้างรายได้ให้กับคุณได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ วันนี้หากคุณวางแผนในการเก็บเงิน ก็จะสามารถทำได้ตามเป้าที่วางไว้ บางคนจะได้รับโชคลาภแบบฟลุกๆอีกด้วย อย่าคิดจะปั่นใจให้กับคนอื่น เพราะจะสร้างปัญหาให้กับคุณภายหลังได้ คนโสด ระหว่างการเข้าไปหลงรักคนที่มีเจ้าของแล้ว ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้อง และรักษาใจของคุณให้คงเส้นคงวา เพราะวันนี้อารมณ์ของคุณจะแปรปรวน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว เวลามงคล สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันพุธกลางวัน คุณช่ำชองและเชี่ยวชาญในการงานที่คุณทำ แถมยังมีความกระตือรือร้น วันนี้คุณจะได้รับความนับถือ ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำในโปรเจกต์ใหม่ๆ หรืองานที่มีความสำคัญ การค้าขายจะยิ่งโดดเด่น หากมีคู่แข่ง คุณก็จะอยู่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด คุณมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับอุบัติเหตุ หรือต้องช่วยเหลืองานสีดำ ระหว่างการถูกตบทรัพย์ ถูกโกง ถูกหลอก การใช้จ่ายใดๆ ก็มักจะต้องจ่ายมากกว่าที่ควรจะเป็น ให้ระมัดระวัง ไม่ประมาท และรอบคอบในการใช้เงินด้วยนะคะ โชคด้านความรักของคุณมาถึงแล้ว คนที่เหงาใจมานาน วันนี้มีโอกาสสูงที่จะได้พบกับคนที่ถูกใจ ถูกชะตา และสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ไกล บางคนจะโชคดี พบคู่ที่มีฐานะดีอีกด้วย ส่วนคนรัก ครอบครัว มีความสุขดี คนรักของคุณอาจจะให้โชคลาภกับคุณในวันนี้อีกด้วยค่ะ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ เวลามงคล สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึง สิบห้านาฬิกา และ สิบเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน โอกาสดีๆในด้านการงานกำลังมาถึง งานที่รอคอยจะสมหวังดังตั้งใจ คุณจะมีความสุขกับงานที่ทำ และทำงานได้อย่างลื่นไหล ไม่สะดุด วันนี้คุณมีพลังเหลือล้น ที่จะทำงานตรงหน้าให้สำเร็จได้ทุกประการอย่างมั่นใจ บางคนจะมีลาภลอยอีกด้วย วันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินแบบที่คุณคาดไม่ถึง จึงไม่ควรประมาท เงินที่มีแนวโน้มว่าจะได้ อาจต้องผิดหวังแบบงงๆ หรือเงินที่ไม่คิดว่าจะได้ ก็จะได้แบบไม่มีเหตุผล งานที่เกี่ยวกับการเดินทาง จะทำเงินให้กับคุณได้มาก หรือคนที่เพิ่งเปลี่ยนงาน จะได้รับค่าจ้างที่ดีกว่าเดิม คุณจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องความรักมากนัก เพราะเอาแต่บ้างาน บางคนจะเกิดปัญหาในชีวิตคู่ เพราะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน คนโสด คุณต่อสู้อย่างหนัก เพื่อที่จะให้ได้ความรักในแบบที่คุณปรารถนา แต่วันนี้ยังไม่ใช่วันของคุณค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง ส่งเสริมความกล้าหาญ ความอดทน และมุ่งมั่นในสิ่งที่ตั้งใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ บริวารดี เวลามงคล สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี คุณไม่มีสมาธิในการทำงาน เพราะรู้สึกไม่มั่นใจ หวาดระแวงกับเรื่องบางอย่างที่กระทบกระเทือนใจคุณอยู่ บางคนจะรู้สึกไม่อยากทำงาน เพราะเบื่องานเดิม อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ที่ชอบ และสบายใจกว่านี้ คุณจะวิตกกังวล คิดมาก ถึงขั้นคิดไปว่าทุกคนในที่ทำงานไม่จริงใจกับคุณ วันนี้คุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องเงินทองพอสมควร เพราะรายจ่ายที่จำเป็นจะมีเข้ามาทั้งสองทาง ไม่ว่าจะอย่างไร การตัดสินใจจ่ายด้านหนึ่งก็จะทำให้เสียอีกด้านหนึ่งได้ การตัดสินใจในต้นทุนที่จำกัดทำให้คุณจะค่อนข้างเครียด แถมยังไร้คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ทางการเงินอีกด้วย ความรักระหว่างคู่รักและความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นไปอย่างอบอุ่นและมีความสุข คุณมีเกณฑ์ได้รับมรดกหรือของขวัญจากคนในครอบครัว คนโสด คุณมีพื้นฐานครอบครัวที่ดีที่ทำให้คุณเป็นที่น่าสนใจ วันนี้คุณมีสิทธิ์เลือกค่ะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความเข้มแข็ง ความน่าเกรงขาม และเฉียบขาดในการตัดสินใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมการเงินคล่องมือ มั่งคั่งร่ำรวย มีโชคดีทางการเงิน และอสังหาริมทรัพย์ เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันศุกร์ งานของคุณเดินได้ด้วยดี มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินทุนจำนวนมาก เพื่อขยายกิจการ หรือเพิ่มกำลังการผลิต วันนี้หน้าที่การงานของคุณจะมั่นคงขึ้น ใหญ่โตขึ้น เพราะความสามารถของคุณล้วนๆ ระวังจะเด่นเกินหน้าคนอื่น จนถูกอิจฉาได้ค่ะ แม้ทำงานเพียงเล็กน้อย แต่รายได้ของคุณก็ดีมากกว่าปกติ เงินทองคล่องมือดี ทั้งเข้าและออก วันนี้การเสี่ยงโชคจะมีโชคลาภดีแต่เงินที่เข้าส่วนใหญ่จะมาจากการทำงานหรือได้จากนายทุน งานที่เกี่ยวกับการเงินจะสร้างผลกำไรให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษค่ะ ความสัมพันธ์ในเรื่องการเงินในครอบครัวนั้นเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณและคนรักต่อสู้ร่วมกันมาตลอด แต่ก็ยังรู้สึกถึงความฝืดเคืองที่บั่นทอน ขอให้จับมือกันให้แน่นๆ แล้วเดินฝ่าไปด้วยกันนะคะ ส่วนคนโสดยังไม่คิดมีรักเพราะต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน ก่อนที่คิดจะมีใครเข้ามาแชร์ในชีวิต สีมงคล สีส้ม สีแสด ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจในชีวิตรักและชีวิตครอบครัว เสน่ห์และความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียงอันดีในสังคม เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ โชคเรื่องงานจะมาเยือนคุณในวันนี้ การเริ่มงานใหม่จะทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ ข่าวดีจากการสมัครงานไว้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นและดีใจ จะได้รับหน้าที่ความรับผิดชอบที่สูงขึ้น และได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ทั้งในด้านการงานและสังคม อย่าให้ความโลภเข้าครอบงำคุณได้ วันนี้มีเกณฑ์ที่จะเกิดความเสียหาย หรือเสียเงินจำนวนมาก อันเนื่องมาจากความโลภ อยากได้มากจนเกินพอดี และอาจจะเสียทีคนต่างเพศ ที่เข้ามาล่อลวงเอาเงินออกจากกระเป๋าคุณได้ค่ะ คนรัก คู่ครอง อาจจะมีปากเสียงกันในเรื่องไม่เป็นเรื่อง แต่ให้ระวังการทะเลาะกันในเรื่องเงินทอง ที่อาจจะบานปลายใหญ่โตได้ คนโสดจะรู้สึกยังลังเลใจที่จะเลือกใคร หรือเลือกอะไรดีที่เหมาะกับตนเอง บางคนจะเจอคู่แข่งหัวใจที่ยากจะเอาชนะได้ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความคล่องตัวทางการเงิน โชคลาภจากการเสี่ยง และมรดก ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพยำเกรง เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา เวลามงคล สี่นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง หกนาฬิกา และ สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ